ก็ต้องการสวัสดีซาบีจากคุณผู้ชมทุกแก๊งเด็กเขานะทุกคน
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีซาวีจากคุณผู้ชมทุกคนที่น่ารักนะครับ ก็ในพอผมไงต้องจากช่องแก๊งในเขานะทุกคน ก็นี่ครับผมจะมาทำมายองเนสนะทุกคนนะเออ ก็ผมก็ได้ไปเห็นเอ่อคลิปวิดีโอวิดีโอหนึ่งนะครับทุกคนครับที่ว่าเขาทำมายองเนสนะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูครับ
สำหรับคนที่ชอบมายองเนส รู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันทำมาจากอะไรอ่ะ
บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร
เพราะในสังคมมี
ก็จะประมาณนี้นะทุกคนครับ ก็ คือแบบว่าเขาทำมายองเนสนะทุกคนนะเออก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำมายองเนสให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยครับ มายองเนสเลยนะเพื่อนนะเออ ก็ไม่รู้มันจะกินได้บ่นะทุกคนนะมา เดี๋ยวผมจะเออ เอ้ทุกคนวันนี้ก็อุปกรณ์ที่ผมมีนะครับก็จะมีถ้วยหนึ่งใบ ไข่สองฟอง โอ้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวไข่โดนเกลือครับทุกคนครับแล้วก็ มีน้ำมัน แล้วก็ อันนี้นะครับน้ำส้มสายชู แล้วก็ พริกไทยแค่นี้นะทุกคนนะ เออก็ ถ้าบ้านใครไม่มีมายองเนสก็ทำตามผมได้เลยนะทุกคน ก็ถ้าใครที่ชอบมายองเนสนะครับแล้วรับไม่ได้กับวิธีการทำก็ปิดคลิปนี้ไปเลยนะครับทุกคนนะเพราะนี่มันคือวิธีการจริงๆของการทำมายองเนสนะทุกคนนะเออมาเริ่มทำเลยทุกคน เดี๋ยวมา เดี๋ยวก่อนอื่นเลยโอ้ย โต๊ะไม่เสมอว่ะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนหาอะไรรองโต๊ะหาอะไรรองก่อน ได้ละ มาเลยมาเลย เดี๋ยวขั้นแรกผมจะ นี่ไปก่อนเลยทุกคน ตอกไข่
Nope.
มา ผมก็จะตอกไข่ลงไป โอ้ยจะกินได้ไหมวะท่านผู้ชม มาทุกคนก็ มายองเนสนะครับผมจะใช้แค่ไข่แดงอย่างเดียวนะทุกคนนะไข่ขาวผมจะเอาไว้นะทุกคนนะ มาเดี๋ยวผมจะไม่แยกไข่เลยทุกคน เนี่ยผมจะแยกใส่นี้ไว้ ได้แล้วเราจะเอาแต่ไข่แดง ใส่ลงไป ตอกไข่ กินได้ไหมวะท่านผู้ชม มา ผมได้มาแล้ว ผมจะเอาเปลือกไข่ลงล่าง โอ้ย มาเราจะแยกมัน นี่คนนี้ผมก็จะแยกไข่นะครับทุกคน โอ้ยทุกคนไข่แดงมันแตกว่ะทุกคน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้แล้ว ได้แล้วทุกคน เนี่ย ได้แล้ว มาเอาไข่ขาวยกลง ต่อไปเดี๋ยวผมขอดูวิธีก่อนทุกคน
Nope.
ผมเห็นพี่เขาทำแบบนี้นะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับทุกผู้ชม ขอดูวิธี มาทุกคน หลังจากที่เราเทไข่แดงลงไปในนี้ครับก็ต่อไปครับเราก็จะมาใส่น้ำส้มสายชูกัน
Nope.
นี่เลยทุกคน ผมเห็นพี่ผู้ชายเขาทำแบบนี้นะทุกคนนะน้ำส้มสายชู ใส่ลงไปครับ เนี่ยใส่แค่นี้พอทุกคน ต่อไปเราก็มาคนกันเลยทุกคน เนี่ยโอ้โห หืม โอ้โหแค่กินทุกคน แค่กินมันก็ทำให้ผมไม่อยากกินแล้วทุกคนนะ ได้แล้วใช่ไหมทุกคนต่อไปผมจะใส่น้ำมันลงไปเลยทุกคน ใส่น้ำมันลงไป ไป เฮ้ยทุกคนมันจะกินได้เปล่าไม่รู้เนี่ย อืมต่อไปผมก็จะใส่ เดี๋ยวทุกคนผมดูก่อน อ๋อ เขาต้องคนนะทุกคนนะคนให้มันเป็นในนี้นะครับทุกคนคนให้มันหนืดๆนะครับทุกคนนะคนให้มันเข้ากันนะทุกคนนะ มาใส่เกลือลงไปเลย ใส่เกลือเพื่อเพิ่มรสชาติความเค็ม เนี่ย ประมาณนี้นะทุกคน ใส่ลงไปแล้ว คนอย่างนั้นทุกคนนะ เนี่ยทุกคน ผมก็จะคนแบบนี้ครับไปเรื่อยๆทุกคน จนกว่ามันจะได้นะครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมขอตัวคนกันนะครับทุกคนครับขอเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับทุกคนแล้วก็หลังจากที่ผมคนเสร็จผมก็จะใส่เอ่อพริกไทยลงไปเลยนะทุกคนนะเพื่อเพิ่มรสชาตินะครับทุกคนนะเดี๋ยวเรามาเจอกันครับ
Nope.
มาทุกคนหลังจากที่ผมคนมาได้สักพักหนึ่งนะครับทุกคนครับ ก็ มันก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นสักทีเลยนะทุกคนนะตัวผมเขินว่ะทุกคน เห็นไหมทุกคน แต่ผมว่ามันก็เริ่มมีอาการหนืดนะครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่ามันจะกินได้แบบแบบมายองเนสที่มันผสมแบบเอ่อสูตรพิเศษ แบบที่ว่าคนปกติเขาใช้กันนะทุกคนนะ นะ เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะว่ามันจะได้หรือเปล่านะ คือแบบว่าผมทำตามคลิปของพี่คนนี้เลยนะทุกคนนะ เออ ก็คลิปนี้ผมก็ได้ไปเจอใน TikTok นะทุกคนนะ เออ แล้วคือว่า ผมสงสัยมาก ผมก็เลยเอามาใส่นะทุกคนนะเฮ้ยทุกคนคือว่าพริกไทยผมมันก็จะมีเปลือกอะไรพวกนี้ใส่ด้วยนะ มันก็ มันแบบว่ามันเป็นเอ่อมายองเนส limited edition นะทุกคนนะ ทุกคนหรือว่ามันต้องใส่น้ำมันเพิ่มอีกอะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเขาต้องใส่อะไรเพิ่มอีกไหมนะ คือแบบว่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมก็ เออ ไม่ค่อยจะมีไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะทุกคนนะแบบว่าทำอะไรแบบนี้ทุกคน ผมก็จะคนไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ถ้ามันไม่ได้จริงๆผม ผมว่า ผมน่าจะต้อง เออคนจนกว่ามันจะได้ทุกคนนะ แต่ผมว่ามันก็เริ่มหนืดแล้วนะครับทุกคนครับ เห็นไหมทุกคน แต่ตอนนี้มันยังเป็นเนื้อของไข่อยู่เลยทุกคน ไม่รู้ว่าในคลิปมันเขาจะหลอกหรือว่ามันจะจริงนะทุกคนนะ แต่คือแบบว่าเวลาเขาตีนะครับเขาตีแบบว่า มันแบบว่ามันจะเป็นแบบว่า แบบว่ามันยังไงอะทุกคน มันจะไม่ มันจะไม่หนืดแบบนี้นะ แบบแบบนี้มันยังเหลวอยู่นะทุกคนนะเขาจะตีจนแบบว่า เราตักขึ้นมาแบบนี้ทุกคน มันจะไม่ย้อยลงไปนะครับ ทุกคนครับ เขาจะตี เหมือนกับอะไรเดี๋ยวทุกคน อืม เหมือนกับ อะไรไม่รู้ว่าทุกคนช่างมันเถอะนะก็แต่ว่าของผมมันยังแบบนี้อยู่เลยนะทุกคนนะเห็นไหม มันยังเป็นแบบว่า เออมันจะมี มันยังไม่ ส่วนผมว่าส่วนผสมมันน่าจะยังไม่เข้ากันทีนะทุกคนนะเออ ผมว่าผมก็น่าต้องคนไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ แล้วผมก็ทำแบบนี้ดีทุกคน เออทุกคนถ้ามันมีเครื่องทุ่นแรงเนี่ยมันจะดีมากเลยทุกคน เอ้ยทุกคนโต๊ะผมเขอว่า โอ้ตายแล้วทุกคน อันนี้รั่ว กระมังรั่ว ให้ตายสิ โอ้โห ให้ตายสิท่านผู้ชม กระมังรั่วเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนทุกคนนะ คน คือตอนนี้เนี่ย ผมได้ทำการคน มาเป็นเวลายี่สิบนาทีแล้วนะทุกคนนะเออคือแบบว่าเดี๋ยวทุกคน ผมวางไว้ที่ถูกไหมเนี่ย
Nope.
เดี๋ยว เออถูกแล้ว เออคือแบบว่าเนี่ยทุกคน มายองเนสไหมเนี่ย เรียกมายองเนสได้ไหมเนี่ยเออ ดูสิ เหมือนมันน่าจะ fail นะทุกคนนะเออแต่ผมว่ารสชาติมันก็น่าจะเหมือนมายองเนสอยู่นะเออถึงแบบว่าหน้าตามันจะไม่ให้นะทุกคนนะ เรียกมายองเนสได้ไหมเนี่ย โอ้มาทุกคน เดี๋ยวผมจะมาเสี่ยงตายให้ท่านผู้ชมดูนะเออ คือแบบว่าผมมีขนมปังใช่ไหมเดี๋ยวผมขอกินมาพอก่อนทุกคน ขอทำใจก่อนนะทุกคนนะ มา ขอนิดเดียวพอทุกคน นี่ทุกคนผมจิ้มนะ เฮ้ย คือแบบว่า รสชาติมันได้นะทุกคนนะ เออ คือแบบว่า รสชาติมันก็คือว่า เปรี้ยวๆนะทุกคนนะเออ มายองเนสมันจะออกเปรี้ยวๆใช่ไหมทุกคนอืม เฮ้ยผมว่าได้นะทุกคนนะ ถึงหน้าตามันจะไม่ให้นะเออทุกคน แต่ผมแนะนำนะครับทุกคนครับอย่าไปทำเองเลยทุกคนซื้อเขากินดีกว่า อืม ผมว่าได้นะเออถ้าสมมติว่าเรากินกับสลัดเนี่ยคือแบบว่าเข้ากันเลยนะทุกคนนะ มาทุกคน นิดเดียวพอทุกคน เอาผมปวดท้องอ่ะ เดี๋ยวพักกล้องก่อนทุกคน เออก็ ผมว่ามันก็ รสชาติมันมันก็พอกินได้นะทุกคนนะ มันก็ไม่ถึงกับว่าแย่มากหรืออะไรประมาณนั้นนะทุกคนนะเออ ผมว่า ใช้ได้นะทุกคนนะแค่เรามีแค่ เนี่ยทุกคน น้ำส้มสายชูแล้วก็ พริกไทยแล้วก็เกลือไข่ไข่แดงนะทุกคนนะแล้วก็น้ำมันเนี่ย เนี่ยทุกคนวัตถุดิบภายในครัวเราเลยเออ คือแบบว่าถ้าพวกเองไม่มีตังค์ซื้อนะเออ ไปลักของแม่มาเลยทุกคนนะ เออก็ ก็เอาตรงๆนะคนนะก็คือแบบว่า มันก็พอกินได้นะครับทุกคนครับก็เอาละครับทุกคนครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับทุกคนก็สำหรับวิดีโอหน้านั้นผมจะมาทำอะไรอีกนั้นก็คอยติดตามรับชมกันได้เลยนะครับทุกคนครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย